ภาษาไทยน่ารู้เรื่องฝึกอ่านแจกลูก สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเรียนภาษาพาทีนะคะ คุณครูขอทบทวนพยัญชนะก่อนค่ะ ให้เด็กๆชี้ตามและอ่านพยัญชนะตามคุณครูเลยนะคะกอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ชอชิง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอปะตัก อ่านว่าตอ ถอฐาน อ่านว่าถอ ทอมนโท อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเนน อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ทอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ หอนกฮูก อ่านว่าฮอ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านสระในภาษาไทยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูเลยค่ะ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอ แอ โอ โอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัว อำ ไอไม้ม้วน ไอไม้มลาย เอา รึ รือ ลึ ลือ ต่อไปเป็นการอ่านวรรณยุกต์นะคะ ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา ค่ะคุณครูจาจะทบทวนนะคะ การอ่านแจกลูกนะคะ ผสมกับสระอานะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ ให้เด็กๆชี้ตามในหนังสือนะคะ ภาษาพาทีหน้าที่เจ็ดได้เลยค่ะ กอากา อ่านตามเลยค่ะ จออาจา ดออาดา ตออาตา บออาบา ปออาปา ออาอา ต่อไปเป็นการฝึกอ่านคำนะคะ ที่อยู่ข้างล่างนะ กา กออากา กาตัวแรกจะเป็นชื่อของสัตว์นะคะ ชื่อว่านกกานะคะ ส่วนคำที่สองค่ะ กา กออากา กาคำนี้แปลว่า กาต้มน้ำนะคะ เป็นสิ่งของที่เอาไว้ใช้นะคะ คำที่สามค่ะ ตา ตออาตา ตาคำแรกเป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ เอาไว้สำหรับมองดูใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ตา ตออาตา ตาคำนี้เป็นชื่อบุคคลค่ะ ก็คือคุณตาของเรานั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ ข้างล่างค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะปาลูกดอกใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าปา ปออาปา นะคะ กำลังปาลูกดอกอยู่นะคะ คำสุดท้ายนะคะ อา ออาอา คุณอา นั่นเองค่ะ คุณอาผู้หญิง คุณอาผู้ชายนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆเปิดมาที่หน้า สิบแปด นะคะ เป็นการฝึกอ่านแจกลูกนะคะ สระอีกับสระอูนะ สระอีเป็นสระเสียงยาวใช่ไหมคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ สระอู เด็กๆสังเกตนะคะ เวลาเราพูดสระอูเนี่ย เราจะพูดเสียงสระอูไปจนสุดเสียงเลยใช่ไหมคะ สระอู พูดได้ยาวมากเลยค่ะ สระอูก็เป็นสระเสียงยาวเหมือนกันค่ะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะต้นนะคะ มาดูวิธีการอ่านแจกลูกนะคะ ตัวแรกค่ะ กออีกี เด็กๆอ่านตามเลยนะคะ จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ ต่อไปฝึกอ่านแจกลูกสระอูนะคะ มาดูที่คำแรกเลยค่ะ กออูกู คำนี้เป็นคำไม่สุภาพนะคะ ให้เราฝึกอ่านนะคะ เป็นเด็กๆไม่ควรพูดนะคะ จออูจู อ่านตามเลยค่ะ ดออูดู ตออูตู บออูบู ปออูปู ออูอู ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านสะกดคำนะคะ คำแรกนะคะ คำว่าดี พยัญชนะคือตัวดอเด็กนะคะ ส่วนสระที่เราใช้คือสระอีค่ะ มาฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ดออี อ่านว่าดีค่ะ รี พยัญชนะต้นคือตัวรอเรือนะคะ สระอีค่ะ สะกดว่ารออี อ่านว่ารีนะคะ คำที่สามค่ะ คำว่าปู พยัญชนะต้นคือปอปลาค่ะ สระคือสระอู สะกดว่าปออู อ่านว่าปูค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่สี่นะคะ ภู พยัญชนะต้นคือพอสำเภาค่ะ สระก็คือสระอู สะกดว่าพออู อ่านว่าภู คำต่อไปนะคะ คำว่าพา พยัญชนะต้นคือพอพาน สระคือสระอาค่ะ สะกดว่าพออา อ่านว่าพา นะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่าลา พยัญชนะต้นคือลอลิงค่ะ สระคือสระอา สะกดว่าลออา อ่านว่าลา นะคะ คำสุดท้ายนะคะ ผา พยัญชนะต้นคือผอผึ้ง สระคือสระอาค่ะ สะกดว่า ผออา อ่านว่าผา ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านคำนะคะ ข้างล่างค่ะ ฝึกอ่านคำตามคุณครูเลยนะคะ ภูผา เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ อ่านเสร็จแล้วเด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่คุณครูเปิดมาแล้วนะคะ ฝึกอ่านแจกลูกนะคะ ฝึกอ่านแจกลูกสระเอกับสระแอ สระแอกับสระเอเป็นสระเสียง ยาวใช่ค่ะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ และเขียนไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังนะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 เอ๊ะ มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เฮ้ย มีคนตอบถูก เขียนไว้ข้าง หน้านั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาฝึกการอ่านแบบแจกลูกคำกันนะคะ เด็กๆมาฝึกอ่าน แจกลูกสระเอนะคะ เริ่มที่กอไก่ด้านบนนะคะ ชี้ในหนังสือแล้วอ่านตามคุณครูนะคะ กอเอเก เก่งมากค่ะ ตัวที่สองค่ะ ตอเอเต ต่อไปค่ะ ปอเอเป ต่อไปนะคะ ชอเอเฉ ต่อไปค่ะ หอเอเห ต่อไปนะคะ ลอเอเล ต่อไปค่ะ วอเอเว ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาอ่านแจกลูกสระแอกันต่อค่ะ ข้างบนเลยนะ กอไก่ก่อนนะคะ สระแอนะคะ เริ่มค่ะ กอแอแก ตัวที่สองค่ะ จอแอแจ ต่อไปค่ะ อแอแอ ต่อไปนะคะ ชอแอแฉ ต่อไปค่ะ หอแอแห เด็กๆอ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะ พอแอแพ อ่านตามค่ะ ต่อไปนะคะ ลอแอแล เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณครูนี่จะได้เก่งๆนะคะ เปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนี้จะเป็นการฝึกอ่านสะกดคำใช่ไหมคะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ คำแรกคำว่าอะไรคะเด็กๆ เก พยัญชนะคือกอไก่ สระที่ใช้คือสระเอ สะกดว่ากอเอ อ่านว่าเก คำที่สองนะคะ เห พยัญชนะคือหอหีบ สระคือสระเอ สะกดว่าหอเอ อ่านว่าเห คำที่สามค่ะ เร พยัญชนะคือ รอเรือ สระที่ใช้คือสระเอ สะกดว่า รอเอ อ่านว่า เร นะคะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ แต่ พยัญชนะคือตอเต่า สระแอ สะกดว่า ตอแอ อ่านว่าแต่ นะคะ ต่อไปค่ะ แฉ พยัญชนะคือชอชิง สระคือสระแอ สะกดว่าชอแอ อ่านว่าแฉ นะคะ คำสุดท้ายค่ะ แล พยัญชนะคือลอลิงนะคะ สระแอ สะกดว่า ลอแอ อ่านว่าแล นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำกันค่ะเด็กๆ คำแรกค่ะ อ่านตามคุณครูเลยนะคะ ใจดี ชี้ตามเลยค่ะ และอ่านตามนะคะ มีตา ขาเก เหมา หาปู ดูแล แจกัน หันไป เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เราฝึกอ่านนะคะ กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มีแบบฝึกหัดง่ายๆค่ะ จะให้เด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ แจกรูปคำสระที่เราได้อ่านไปเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าคุณครูจะให้ทำอะไรค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ช่วงฝึกคิด ค่ะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหาคำที่ผสมสระอา สระอี สระอู สระเอ มาอย่างละสิบคำค่ะ และเป็นคำที่มีความหมายด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่าน ฝึกเขียน ทุกๆวันนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำงานบ้านช่วยผู้ปกครองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ